นุ่งชุดขาว นุ่งชุดขาว ในการร่วมสวดมหาจักรพรรดิ ด้วย ร่วมเข้าพิธี ด้วย เนาะ พิธีเข้าพิธีในคืนนี้
ถ่ายรูปพี่
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
ในมือแต่ก็ลือ เปิดก่อน
ใครอยากเสริมชะตาชีวิต
ในกล้องเปิด
เสริมดวงให้ตัวเอง ให้บวช ถือศีลแปดร่วมสวดมนต์ กับ เนี่ยสวดมหาจักรพรรดิตรงนี้
บ่นะเนาะ เดี๋ยวจะพยายามหันพระเจ้าได้ไง
ฉลองมหาจักรพรรดิตรงนี้เนาะ
จะนอนทายบ่
สิบแปดนาฬิกาให้เตรียมใส่ชุดขาวกันเนาะ
เดี๋ยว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  เออหันตึก หัวเข้าอะกะ
มานั่งอี้บ่
นั่งเอ๊ะกับหันพระเจ้าตะบนอะหมอ
ไกลๆหน่อยก่ะ
ขึ้นขึ้นสูงหน่อย โอ้หัน นี่เลย เอาเอาเอา ครับ
สองสองสามสิบ
กำ
ครับ พี่น้องคณะศรัทธา บ้านแม่แก้วเหนือ ทั้งสองหมู่บ้านนะครับ การกินข้าวหน้าข้าวตอนแล้วก็ขอเชิญทางประลัมพิธี ทางที่ทุกเจ้าอยู่ให้นะครับเนิ่
ถ่ายภาพ
ช่วยกันนะครับตอนนี้ก็ยัง ข้างแห่งนักอยู่นะครับว่าคนเฒ่าคนแก่ปล่อยแม่
ภาพหน้าตรงนะภาพเนาะ
คนหนุ่มคนขำ คนหนุ่มคนขำนะครับคือมาช่วยพระสงฆ์ขังพระเจ้า
อ่ะ ลงเลยนะ โอ้โห
เตรียมประลัมพิธีนะครับฝ้ายที่เราโยงในพิธี สวดมนต์สวดมนต์ตันเบิดนะครับยังแล้วนะครับ
เอ๊ะเนาะ
มาช่วยกัน ม่วนได้ได้นะครับเอามาศรัทธาเอา
นี่
ส่วนผู้ช่วย คุณน้องขำประชานะครับตอนนี้เอา ได้ขอกำลังนะครับเพื่อยกโต๊ะยกตังนะครับ อย่างหนึ่งก็ผ้าที่สวม เพชรหน้าพระมหาจักรพรรดิเรายังไม่ได้สวมกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ ตัดแต่งไม่เศร้าขึ้น เข้าสวมผ้านะครับ นั่นทุกทีครับทุกทีนั้นนั่นผ้าสวมพระมหาจักรพรรดินี่เป็นไรครับ ไปบ้านก็เก็บมาละกาเนาะ ครับเชิญนะครับเนอ เชิญตังบลัมนะครับ ที่ ผู้บ้านในบ้านคุณท้องเกที่กินข้าวหน้าจำกระตอนแล้วนะครับ เชิญบนประลำบนเนี่ยนะครับมาช่วยพระสงฆ์สังฆเจ้า ส่วนในบ้าน ที่ว่างทั้งหลุ่มก็ขึ้นมาช่วยกันเก็บข้าวหน้า เก็บข้าวหน้าที่พระสงฆ์สังฆเจ้าอย่างเป็นที่บรรได้ฉันแล้วนะครับตอนนี้ อยู่นี่ สองสามท่านนะครับ ครับ ครับสำหรับญาติญาติโยมที่มาจาก ต่างจังหวัดนะ ถ้าท่านท่านใดว่างก็ขึ้นมาช่วยกันข้างบนนะฮะเพื่อได้เป็นบุญเป็นกุศล สำหรับ งาน พุทธาภิเษกนะครับ ครับใครที่ลงไม่ลงก็ ขอซื้อดินน้ำมันมาสักสี่สิบบาท。